ไม่ใช่หมดเลย <laughs> 阿拉斯ก้านะครับ บุกกินพื้นที่ก่อนนะครับตอนนี้ยิงตอดกันอย่างเดียวครับยังไม่มีใครกล้าแบงค์คุงโดนไปแล้วเจ็บหนักพอควร ต้องถอยครับถอยมาหน่อย แต่ซีล็อกโก้ก็โดนไปนิดนึงนะฮะโอ้ยเต็มหน้าเลยครับ เลือดลดหวบเลยซีล็อกโก้ ท็อตดี้นะเกือบตายครับเมื่อกี้ โดนเต็มหน้าเหมือนกัน ท็อตดี้ลงน้ำนะครับไม่ไหวครับโดนยิงติด skill แล้วยังไง ยังไม่กล้าเข้านะครับ แต่เลือดลดเรื่อยๆนะกายะเคโดนอะไรวะ warp หนีครับ warp หนี อ้าวเรียบร้อยอาริเทคเก็บท็อตดี้ไปได้ครับศพแรก ยังไม่มีใครกล้าเข้าไปนะครับโดนกระหน่ำอย่างนี้ ซิลโก้นะฮะใช้โอกาสนี้ครับยิงต่ออ้าวท็อตดี้มาหาซิลโก้จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ไปไหนจ๊ะไปไหนจ๊ะจะโอ้ยเต็มหลังอือหืออือหือเรียบร้อยครับท็อตดี้ ตอนนี้ครับหกต่อสี่นะครับออสกำลังนำอยู่นิดนึง ไอเทค หาท็อตดี้ครับยิงใส่ท็อตดี้ไปไหนจ๊ะมานี่มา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  มารถทัวร์ นิวไทครับนิวไทเอ็กตอนนี้ติดอยู่กับเพื่อนนะฮะยังไม่กล้าออกไปแต่คนที่เข้ามาอ้าวไอแพด อาริแคทอิงสิบสี่ต่อสี่นะครับตอนนี้ออสกำลังนำ โอ้ย ยิงติดไอฟิลมีนะครับฟันเนลตามมาด้วยของแถมอ้าวจ้าเอ๋เจอแบงค์คุงอ่ะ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 วืดวืดโอ้เรียบร้อยครับสิบสี่ต่อสี่เท่ากันนะครับตอนนี้ ต้องอยู่กันเป็นกระจุกหน่อยนะฮะสิบสอง เฉียวชิ ตอดฟันเนลครับอย่างเดียวครับหน้าที่เขา แต่ค่อนข้างลำบากนะฮะตอนนี้ ถ้าจะเน้นเกมยิงนี่แบบค่อนข้างสูสีมากกว่า ต้องดูครับว่าเขาจะเลือกบุกแบบไหน ท็อตดี้ลงตามน้ำเอาไม่รอดครับอริเทสยิงท็อปดี้ไปได้สิบสี่ต่อยี่สิบออสนำอยู่ เวลาเหลือ สองนาทีห้าสิบสี่ครับ แบงค์คงยังยิงอยู่สิบสี่ต่อสามเอ็ดอ้าวเกิดอะไรขึ้นโอ้โหคะแนนพุ่งพรวดพรวด เอ๊ะรู้สึกว่าทำไม คนอยู่นิ่งนะครับอยู่นิ่งไปคนนึงไม่ใช่ครับ ไม่รู้โดนอ้าวโดนล่อนะครับโดนล่อซื้อ <laughs> ไม่ใช่คนละเกมแล้ว โอ้โหแบงค์คง warp กลับนะฮะ สิบสี่ต่อสามสี่นะครับเกิดอะไรขึ้น โอ้แตกแยกนะครับเริ่มลุยไปทีละคนสองคนนะฮะ อ้าวออนทัวร์เก็บแบงค์คุงไหมครับ เอนจอยฟรีดอมเอนจอยฟรีดอมโอ้ออนทัวร์เก็บ double kill ไว้นะครับ สิบสองต่อสิบสี่ โอ้โหเป็นดงนะฮะดงเอเลี่ยนนะฮะ อยู่คุมในน้ำครับ ทางด้านโอแซใช้นะครับเทศในน้ำเป็นหลัก ไอยะเคยังไงวิ่งไม่เจอ ล็อกยากนะครับถ้าจากข้างบนลงข้างล่างเนี่ย โอ้ยสิบเก้าต่อสี่ห้ายังทำคะแนนกันไม่ได้มากนะครับของทางฝั่งของทางโทมัส ต้องใจเย็นๆนะวิ่งเข้าไปนี่มีแต่ตายกับตาย อาริทัช อาริทัช โอ้เรียบร้อยครับท็อตดี้เก็บอาริทัชไปได้คะแนนเริ่มขึ้นมาแล้วยี่สิบสี่ต่อสี่แปด เวลาเหลือหนึ่งนาทีสามสิบเจ็ดวินาที ยังไงท็อตดี้วิ่งไปอีกแล้ว จ้าเอ๋จ้าเอ๋เล็งแฟตเล็งแฟตเขาเล็งแฟตนะตอนนี้วิ่งหาแฟตอย่างเดียวครับแสดงความต้องการโอ้กันไกลมีเยอะแยะกันไกลมีมากมายแล้วก็ไม้ตายไม่โดนครับไม้ตายสวน S นะฮะ เอส พี เคาน์เตอร์กันได้โอ้โห ต้องหลบครับหลบหน่อยยิงจิ๊บจิ๊บอ๋อไม่ได้ครับท็อตดี้เก็บไปได้สองนะฮะแล้วท็อตดี้ก็โดนเก็บไปด้วย สี่สามต่อหกสิบเอ็ด Enjoy Freedom อ้าว เอ็กซ์ โคดเก็บ Enjoy Freedom มาเต็มหลังเลยเมื่อกี้ แบงค์คุงโอไอทัชเก็บแบงค์คุงไม่ได้สี่แปดต่อหกหก ออสอยู่เฝ้าบ้านนะฮะไม่ค่อยออกไปเท่าไหร่เลย โทมัสนี่วิ่งเข้ามาฮะแจกแต้มทีละคนทีละคน ต้องใจเย็นๆนะครับ ใจร้อนไม่ได้ ใจร้อนแล้วแตกทับกันเลยนะครับโอ้ท็อตดี้ไม้หมูเอสพียังไงโอ้โห ออนทัวร์เก็บท็อตดี้ไปได้ครับเมื่อกี้ไหลเลยไหลเยิ้ม โอสเก้าต่อสี่แปด เหลือสามสิบวินาทีตีตื้นขึ้นมาได้ไหมเจ็ดสองต่อสี่แปดแล้ว อาจจะยากนะครับเจ็ดสองสี่แปดแล้วต้องสู้ต้องลุ้นครับเวลายังมีอยู่ยี่สิบวินาที แสงมากมายนะตอนนี้ ยิงกันอย่างเดียวอิเล็กโทรด เหลือสิบวินาทีห้าสองต่อเจ็ดสองโอ้โหยังขึ้นห้าแปดต่อเจ็ดสองยังทัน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 ไหมหกวิหกวิอิเล็กโทรดขึ้นมาโอ้ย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 ห้าแปดต่อเจ็ดสอง ออฟเดียโอ้หกสามต่อ